บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับสมุนไพรและโรคมะเร็งเอาไว้มากมาย ทั้งนำใบมะละกอมาคั้นเป็นน้ำช่วยรักษามะเร็งให้หายขาด หรือการกินผักจิงจูฉ่ายช่วยบำบัดผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย เรื่องไหนจริง เรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ CHECKLIST ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ ห้า ดื่มน้ำใบมะละกอรักษามะเร็งจริงหรือ
ครับยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จะบอกว่าใบมะละกอมีคุณสมบัติต้านมะเร็งได้เลยครับ คนอื่นที่กินใบมะละกอจำนวนมากเนี่ยก็ไม่ได้หายอย่างเขานะครับเขาอาจจะเป็นคนหนึ่งในหนึ่งในร้อยคนหนึ่งในพันคนที่กินใบมะละกอแล้วหาย แต่คนอื่นกินตามเยอะแยะไปก็ตายหมดนะครับ อย่างคุณคนเนี้ยเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตเต็มที่อย่างมีความสุขเขาไม่ได้กลัวตาย
สรุปแล้วเรื่องนี้ยังไม่ควรแชร์ต่อนะครับ การทำจิตใจให้โปร่งใสดูแลสุขภาพออกกำลังกาย อาจจะทำให้โรคมะเร็งดีขึ้นได้ แต่เรื่องการดื่มน้ำใบมะละกอจะช่วยรักษามะเร็งนั้น ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับนะครับ อันดับที่ สี่ น้ำสับปะรดรักษามะเร็งต่อมไทรอยด์จริงหรือ
คนก็กินทั่วบ้านทั่วเมือง คนเป็นมะเร็งก็กิน คนที่ไม่เป็นมะเร็งก็กิน แต่ว่าก็มีคนที่เป็นมะเร็งและไม่หายเช่นกัน ผมคิดว่าจะแชร์ต่อเลย เพราะว่ามันเป็นการชี้นำว่าน้ำสับปะรดอาจจะช่วยรักษามะเร็งได้ ที่จริงแล้วเขาทำอะไรตั้งหลายอย่าง รวมทั้งการรักษาแผนปัจจุบัน เสี่ยงที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด คิดว่าอาหารบางอย่างมันวิเศษ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริง เพราะข้อมูลไม่ได้ระบุว่าแค่กินน้ำสับปะรดจะช่วยให้หายจากมะเร็งต่อมไทรอยด์ได้ การดูแลสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจควบคู่กันไปช่วยให้โรคต่างๆดีขึ้นได้นะครับ อันดับที่ สาม ผักจิงจูฉ่ายดูแลผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายจริงหรือ
จิงจูฉ่ายก็เป็นที่รู้กันว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant แต่ antioxidant เฉยๆ ไม่ได้จัดการอะไรกับมะเร็ง มันก็เป็นเรื่องดีต่อสุขภาพ ไม่ต่างอะไรจากขมิ้นชันและสารในพืชหลายชนิดกินได้ก็ดี แต่ว่าโดยตัวมันเองจะไปรักษามะเร็งเนี่ยทางการแพทย์ไม่เชื่อว่าน่าจะสำเร็จ เราจะไปสรุปว่ามันเป็นเพราะจิงจูฉ่ายก็ไม่ถูก
สอดคล้องกับอาจารย์หลักสูตรพิษวิทยาสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล
ยังไม่มีหลักฐานว่าการดื่มน้ำปั่นจิงจูฉ่ายทุกวันจะช่วยรักษามะเร็งได้
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนและไม่ควรแชร์ต่อนะครับ จิงจูฉ่ายมีสารต้านอนุมูลอิสระ รวมถึงมีงานวิจัยพบว่าสารสกัดน้ำมันใบจิงจูฉ่ายมีฤทธิ์กำจัดเซลล์มะเร็ง อย่างไรก็ตามก็เป็นเพียงงานวิจัยในระดับเซลล์ ยังต้องรอข้อมูลที่แน่ชัดก่อนครับ อันดับที่ สอง อังกาบหนูรักษามะเร็งจริงหรือ
การที่จะตอบข้อมูลขั้นต้นเนี่ยต้องมีอย่างเพียงพอ อินเดียเนี่ยเขามีงานวิจัย เอาสารสกัดทดสอบในเซลล์มะเร็งได้ผลไม่ดีนักอะคือมันไม่ได้ฆ่าเซลล์
สอดคล้องกับการแถลงของผู้อำนวยการสถาบันการแพทย์แผนไทย
ข้อมูลการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์อย่างเป็นระบบ เรายังไม่มีข้อมูลว่าสามารถรักษามะเร็งได้นะครับ
จริงๆแล้วอังกาบหนูนี่มีสรรพคุณขนาดไหนครับ
ตระกูลเดียวกับฟ้าทลายโจร แก้อักเสบ แก้ปวด แก้ไอ แก้ไข้ อังกาบหนูเนี่ยก็มีการกินเป็นยา กินเป็นผัก ถ้าเรากินขนาดที่เหมาะสมนี่เรากินได้ ถ้าไม่สบายใจก็กินสักเจ็ดวัน หยุดสักสองสามวันก็ได้
แต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ
คือถ้ามันจะรักษาแผนปัจจุบันได้ผลก็รักษาแผนปัจจุบันก่อน
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ อังกาบหนูมีฤทธิ์แก้อักเสบ แก้ปวด แก้ไอ แก้ไข้ เพิ่มภูมิคุ้มกัน ป้องกันฟันผุ ปากเปื่อย แต่ยังไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดว่ารักษามะเร็งได้นะครับ และอันดับที่หนึ่งมีสมุนไพรที่รักษามะเร็งได้จริงหรือ
กรุณาอย่าแชร์เลยครับ เพราะว่าจะทำให้คนไข้คนอื่นเสียประโยชน์ มันต้องผ่านกระบวนการสกัดให้ได้สารออกฤทธิ์ต้านมะเร็งเนี่ยบริสุทธิ์ความเข้มข้นสูงพอ แล้วต้องดูดซึมได้ด้วย
ปัจจุบันการใช้ยารักษามะเร็งแบ่งเป็นสามกลุ่ม
กลุ่มแรกก็คือเป็นยาเคมีบำบัดยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์ สมุนไพรส่วนใหญ่น่าจะตกอยู่ในกลุ่มนี้ กลุ่มที่สอง targeted therapy ไปยับยั้งการทำงานของโปรตีนที่มีความจำเป็นต่อเซลล์มะเร็ง กลุ่มที่สาม เอายาบางชนิดทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายต่อต้านเซลล์มะเร็งได้ ถ้ามีข้อมูลแชร์ผ่านมาดูซิว่าน่าเชื่อถือไหมอวดอ้างเกินจริงไหม
สรุปแล้วเรื่องนี้ยังไม่ควรแชร์ต่อครับสมุนไพรกำจัดมะเร็งมีความเป็นไปได้จริงแต่อาจจะไม่ใช่การกินสดๆแบบที่แชร์กันอาจจะต้องนำมาผ่านกระบวนการสกัดสารต้านมะเร็งให้มีความเข้มข้นสูงและร่างกายดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้ซึ่งหากผู้ป่วยคิดจะนำสมุนไพรใดมาใช้ควรปรึกษาแพทย์ให้แน่ใจก่อนนะครับมะเร็งเกิดจากความผิดปกติของเซลล์ในอวัยวะต่างๆของร่างกายการเลือกวิธีกำจัดมะเร็งไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามควรคำนึงถึงความปลอดภัยตรวจสอบข้อมูลให้แน่ใจเพื่อจะได้ไม่เสียโอกาสและเสียเวลาของเราโดยใช่เหตุนะครับคุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้งห้าเรื่องฮิตและคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า สองพัน เรื่องได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ครับส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนและพิมพ์ค้นหา แอท sure and share